โอเค สวัสดีครับทุกคน และในคลิปวันนี้นะครับทุกคนผมนะครับก็จะมารีวิวตัว Starfall TV Man นั่นเองนะครับทุกคน เพื่อนๆถามว่าได้จากไหนนะครับทุกคน ได้จาก Diary Reward ตรงนี้เลยนะครับทุกคน ถ้าเพื่อนๆนะครับล็อกอินครบ 30 วันเพื่อนๆก็จะได้ตัวนี้มาใช้นั่นเองนะครับทุกคน แต่ว่าผมนะครับขอใช้เล่นก่อนแล้วกันนะครับทุกคน โอเคเนาะ เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของตัวนี้กันดีกว่านะครับทุกคน ถ้าพร้อมแล้วนะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับทุกคน ถ้าพร้อมแล้วไปลง Endless Mode กันเลยครับ ไปกันเลย โอเคครับทุกคน ตอนนี้นะครับผมก็เข้ามาใน Endless Mode แล้วนั่นเองนะ เดี๋ยวเราขอวางตัว Starfall TV Man ตรงนี้ 1 ตัวแล้วกันนะครับทุกคน นี่วางไปเลยนะครับทุกคนรีบวางก่อน เนี่ยเห็นป่ะทุกคนอุกกาบาตมันน่ะ โอเค ทุกคนเดี๋ยวเรามารีวิวพร้อมกันเลยนะครับปึ๊บ ขอกด skip เลยแล้วกันนะ ในการวางนะครับใช้เงินอยู่ที่ 1,000 นั่นเองนะครับทุกคน เวลแรกนะครับ เดี๋ยวขายตัวนี้ทิ้งไปเลยแล้วกัน เวลแรกนะครับทุกคน damage อยู่ที่ 4,000 นั่นเองนะครับทุกคน ระยะ 45 cooldown 2 นั่นเองนะครับทุกคน ในการอัพขั้นต่อไปนะครับเป็นเลเวล 2 ก็คือใช้เงินอยู่ที่ 4,000 นะ เดี๋ยวเรามาอัพพร้อมกันเลยนะครับ โอเคนะครับทุกคนพออัพแล้วนะครับทุกคน damage อยู่ที่ 10,000 นั่นเองนะ ระยะ 55 cooldown 2 นะครับทุกคนก็แบบ damage เพิ่มขึ้นเลยนะครับทุกคนในการตีตอนนี้นะครับทุกคนเห็นปะมันตีแบบเป็น AOE นั่นเองนะครับทุกคนตัวนี้ซึ่งมันดีมากเลยนะครับทุกคน Starfall TV Man นะครับทุกคนใช่ มันตีแบบเป็น AOE อ่ะซึ่งผมไม่รู้ว่ามันเป็น AOE หรือเปล่าแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็น AOE นะครับทุกคนเพราะว่า damage มันกระจายอ่ะทุกคนเห็นปะโอเคเนาะเดี๋ยวเรานะครับทุกคนมาอัพขั้นต่อไปเลยดีกว่านะครับทุกคนในการอัพขั้นต่อไปนะครับใช้เงินอยู่ที่ 10,000 นั่นเองนะครับทุกคนโอเคพอเราอัพมาเป็นเลเวล3แล้วนะครับทุกคนก็จะแบบโห รู้สึกเหมือนตีเร็วขึ้นนะครับแต่ว่าไม่ใช่นะครับ cooldown เหมือนเดิมนะครับทุกคนแต่ว่า damage เพิ่มมาเป็น 40,000 ระยะ 65 นั่นเองนะครับทุกคนดูสิ oh my god ตัวมันโคตรโหดเลยนะครับทุกคน โอเคนะครับทุกคนตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมนะครับก็จะอัพเป็น เลเวล4แล้วนั่นเองนะครับทุกคนในการอัพขั้นต่อไปนะครับใช้เงินอยู่ที่ 25,000 นั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาอัพพร้อมกันเลยนะชุบโอเคพอเราอัพเป็นเลเวล4ปุ๊บนะครับทุกคนมันก็จะวาง ดาวตกตรงนี้เลยนะครับทุกคนเห็นปะดาวตกไฟนะครับทุกคนวางหน้าประตู monster spawn เลยนะครับทุกคนใช่ซึ่งผมนะครับไม่รู้ว่าดาวตกนะครับมันมีระยะเวลาหรือเปล่านะครับทุกคนเพราะว่าดาวตกตรงนี้เห็นปะมันก็อยู่แบบนี้เลยนะครับทุกคนมันก็ไม่มีระยะเวลาเลยนะแต่มันก็ไม่มีเลือดบอกด้วยอะครับทุกคนผมก็ไม่รู้ว่าเลือดมันเท่าไหร่นะครับทุกคนในการป้องกันไม่ให้ monster เดินผ่านนะประมาณนี้เลยนะครับทุกคน โอเคเนาะเรามาวางให้ครบ 50 ตัวเลยดีกว่านะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมนะครับวาง 50 ตัวปุ๊บ ผมนะครับจะไปได้ถึง wave ที่เท่าไหร่นะครับทุกคนมาถ้าพร้อมแล้วมาวางตัว Starfall TV Man ให้ครบ 50 ตัวกันเลย โอเคครับทุกคนและตอนนี้นะครับผมได้ทำการวาง Starfall TV Man ครบแล้ว 50 ตัวนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าผมนะครับจะไปได้ถึง wave ที่เท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมนะครับขออนุญาตกด auto skip เลยนั่นเองนะครับทุกคน เพราะว่าทุกคนดูนะครับทุกคนเห็นปะมันมีนะครับดาวตกวางด้านหน้าเยอะมากเลยนะครับทุกคน ซึ่งผมนะครับไม่รู้ว่ากี่อันนะ ดูดิมันทับกันนะทุกคนเยอะมากเลยนะครับทุกคนประมาณนี้เลยนะ แล้วคือแบบตัวด้านหลังก็ยังไม่ได้ตีนะ ถ้ามันมาอีกนะครับ ก็น่าจะโดนอุกกาบาตหรือว่าดาวตกนี้นะครับ ทุกคนขวางไว้นั่นเองนะครับ ทุกคนประมาณนี้เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะ เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆต้อง login ให้ครบ 30 วันนะครับ ทุกคนจะได้ตัว Star for TV Man นั่นเองนะครับ ทุกคนประมาณนี้เลยนะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวผมว่านะ ผมขอวางเป็น DJ แล้วก็อันนี้เพิ่มแล้วกันนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราขอเพิ่มตัวมาอีกสักนิดหน่อยนะครับ ทุกคนเพื่อวาง DJ แล้วก็ตัว buff ระยะได้นั่นเองนะโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูว่าตัวนี้มันจะโหดสักแค่ไหนกันเชียวโอเค มาละมาละไหนขอวาง DJ เลยนะครับ DJ อ้าววางได้ปะวะเนี่ยทุกคนที่เยอะเกินไปนี่วางแล้วตัวหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเรา buff ตัวนี้เลยนะครับ ทุกคนนี่ buff ระยะไปเลย แล้วก็ buff ระยะตรงนี้อีกตึ๊บตึ๊บตึ๊บเรียบร้อยไหนดูซิระยะ ระยะน้อยไปงั้นต้องมาวางตรงนี้เพิ่มอีก เรียบร้อยครับ ตอนนี้ DJ ไม่ถึงตรงนี้ใช่ไหมงั้นเราจะวาง DJ ตรงนี้ด้วยนะครับ เอาเดี๋ยว นี่วาง DJ ตรงนี้โอเคแล้วก็เดี๋ยวเราย้าย DJ นี้มาแล้วกันทุกคนเพื่อจะได้ไม่ทับกันนะครับประมาณตรงไหนดีวะตรงนี้แล้วกันทุกคนจะวางได้ป่าวะเนี่ยอึ๊บโอเคแล้วก็อัปเกรดเลยครับไหนดูซิโดน damage ไหมไม่โดนยากลำบากจังเลยงั้นวางตรงนี้ไปเลยโอเคครับ <laughs> แล้วก็ตรงนี้อีกโอเคเราจะให้ทุกตัวได้โดนนะครับได้โดน buff ได้โดน buff ดีเจแล้วก็ buff ระยะด้วยเรียบร้อยครับตัวพวกนี้โดนไหมปุ๊บปุ๊บแป๊บหนึ่งนะโอเคครับแล้วก็เดี๋ยวเรามา buff ระยะด้านหลังตรงนี้อีกด้วยนี่น่าจะโดนนะครับไหนดูซิอุ้ยตัวนี้ไม่โดนดีเจหรอตัวนี้ไม่โดนดีเจเพราะฉะนั้นต้องย้ายขึ้นทุกคนต้องย้ายมานี่โอเคย้ายมาเรียบร้อยแล้วนะครับจุ๊บแล้วก็โอ้ยเฮ้ยผมติดอะไรอ่ะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวมาวาง buff ระยะตรงนี้อีกนะครับ นี่ เดี๋ยว buff ระยะนี้ไม่โดนตะกี้ อึ๊บ วางมันตรงนี้เลยละกัน เรียบร้อยครับทุกคน ตอนนี้แบบมึนหัวมาก ลำแสงอะไรไม่รู้เยอะมากเลยครับทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเรามาวางดีเจ ตรงนี้เลยครับ เรียบร้อย แล้วก็ตรงนี้โดนแล้วใช่ไหม ดีเจ ตรงนี้เอาด้านหลังก่อนละกัน โอเคครับ แล้วก็บัฟระยะเพิ่มเลยครับ ตรงนี้ อึ๊บ อ้าว ไม่ถึง ไม่ถึงแป๊บนึง ต้องไป อ้าว เดี๋ยว เมื่อกี้เหมือนเราขายตัวไหนไปอะ ไม่รู้ขายตัวไหนไป ช่างมันทุกคน หรืออาจจะยังไม่ขายก็ได้ ผมมึนอะ ตอนนี้ปวดตามาก แล้วก็มาวางดีเจตรงนี้ต่อครับ เดี๋ยวมันรอบแล้วนี่ใช่ไหม งั้นต้องมาวางด้านหลังแล้วกันตรงนี้เนาะ อึ๊บ ตึ๊บ โอเคครับ ระวังดีเจให้หมดเลยแล้วกัน คิดว่าทั่วแล้วกันทุกคน ไม่ต้องแบบให้โดนเป๊ะๆหรอก โอเค วางไปเลย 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 ตึ๊บ ตรงนี้ด้วย อ้าว วางไป วางให้หมด แล้วก็บัฟระยะที่เหลือก็บัฟระยะเลยทุกคน อึ๊บ บัฟระยะ บัฟระยะ ตึ๊บ โอเค เอาอันนี้ ชุบ เรียบร้อยครับ อันนี้ก็บัฟระยะไปอีก เหลืออีก2ตัว ไหนดูสิ ปึ๊บ ฝั่งนี้ไม่โดนใช่ไหม ดีเจ งั้นต้องวางตรงนี้ โอเค ไม่รู้ว่าโดนหมดไหม แต่ว่าจะพยายามโดนให้หมด จึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ เรียบร้อย ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรากด auto skip ยาวๆเลยแล้วกันทุกคน ตอนนี้เรามาถึง wave ที่ 104 แล้วนั่นเองนะ ก็ยังแบบผ่านได้สบายอยู่นั่นเองนะครับทุกคน monster ยังไม่ออกมานั่นเองนะ พอโดน อุ้ยมัน ผมรู้สึกว่ามันก็ออกมานิดนึงนะครับทุกคน ดูสิ มันออกมาเหมือนกันตัวเล็กๆ ตัวเล็กๆมันออกมาได้ อุ้ย อัตราเจาะเกาะมันแรงอะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย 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 กรีด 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 ไปแล้ว ไปแล้ว วิ่งแล้วทุกคน กรีดวิ่งแล้ว โอ้โห ดีนะ ผมกดไอ้สมาย ability ทันทุกคน ไอ้ระเบิดอะ โอ้โห แย่เลย แย่เลย ตอนนี้เว็บที่ 111 แล้วนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเราหยุด auto skip ก่อนนั่นเองนะ ขอเคลียร์ monster พวกนี้ให้หมดก่อนแล้วกันทุกคน เดี๋ยวผมค่อยกด auto skip ใหม่ ซึ่งผมอะทุกคนตอนแรกอะไรรู้ปะผมนึกว่าตัวนี้เป็นตี LE มันตีแบบระเบิดอะครับทุกคนเป็นระเบิดไฟนั่นแหละทุกคนใช่มันเลยดูเหมือนตี LE แต่ไม่ใช่ LE นะครับทุกคนเป็นระเบิดไฟเนาะตีแบบ splash นั่นแหละทุกคน ประมาณนี้เลยนะครับแต่มันไม่ได้เขียนว่า splash นะทุกคนมันไม่ได้เขียนอะไรเลยอะครับทุกคนตัวนี้ประมาณนี้เลยเนาะ โอเคนะครับทุกคนน่าจะเคลียร์หมดแล้วปะโอ้เหลือบอสนี่หว่าบอสเลือด120กว่าล้านเนี่ย มารอลุ้นกัน คิดว่าบอสไม่น่าผ่านไปได้นะครับทุกคน เป็นไงล่ะ โดนอุกกาบาตผม stun ไว้ไม่ให้ไป นี่ลุมตีมันลุมเซิงเลย เฮ้ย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 ผมนึกว่าผมติดอยู่ในอุกกาบาต โอเคอุ้ยตัวนี้ไม่โดนดีเจเหรอ อ๋อ เมื่อกี้เราคลิกดีเจ ตุ๊บ ไหนดูซิมีตัวไหนไม่โดนดีเจบ้าง หลังๆว่าแล้วหลังๆไม่โดน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ด้านหน้าโดนหมด ตัวนี้ไม่โดนไม่เป็นไร โอเค ประมาณนี้แหละทุกคน ไปทุกคนเรากด auto skip เลยแล้วกันเนาะ นี่มาแล้วมาแล้ว นี่อุ้ยอุ้ยกรีดอีกแล้วเหรอ อะไรอ่ะ น่ารำคาญนะเนี่ยกรีดจริงๆ น่ารำคาญมาก เอาอีกแล้ว มันวิ่งอีกแล้วทุกคนดูดิ ทุกคนดูลำแสงผมไว้เนี่ย มันมานี่อะไรเห็นปะ โอ้ ตอนนี้ wave ที่118แล้วทุกคน โอเคเดี๋ยวเรากดหยุด auto skip ก่อน ขอเคลียร์ให้หมดก่อน โอเค เราค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับทุกคน โอ้ใช้ได้ใช้ได้ตัวนี้ ถือว่าไม่เลวเลยนะ damage ก็ค่อนข้างที่จะโหดนะครับทุกคน ถ้าตีเป็น DPS หรอ ก็จะประมาณ 40,000 ใช่ไหม ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ใช่ ซึ่งตัวเนี้ยมันแบบ slow ดีมาก มันไม่ได้ slow ดิ มันมีเอาอะไรมาขวางอ่ะทุกคน ถ้าแบบเรามีตัวโหดกว่านี้นะครับทุกคน ตัว slow มาอีก บอกเลยว่าติดบอร์ดง่ายมากเลยนะครับทุกคน ประมาณนี้เลยนะครับ โอเค ตอนนี้เรามาถึง wave ที่ 120 แล้วทุกคน ไป เรา auto skip ยาวๆเลย เราไม่สนละ เราปล่อยเลยนะครับทุกคน อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะต้านได้ถึง wave ที่เท่าไหร่นะครับ มารอลุ้นกันครับ โอ้เมื่อกี้กรีดป้าวิ่งอ่ะนั่นไง อุ้ยผมรู้สึกว่าตัวเล็กอ่ะทุกคนมันทะลุไอ หินผมได้อ่ะ ใช่เนี่ยเห็นปะมันไปนู่นแล้วอ่ะ ไปด้านหลังแล้วอ่ะทุกคน โอ้โห พอกด auto skip ทีไปเลย ตัวเล็กมันทะลุหินได้ ใช่ไหม รู้สึกว่าเจาะเกาะมันแรงนะครับทุกคน ประมาณนี้เลยนะครับ โอเคนะครับทุกคน แล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะครับ ชอบคลิปในวันนี้นะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับทุกคน แล้วก็ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าเลยนะครับ บ๊ายบาย